การเดินทางพาผมมาถึงสถานที่ที่ให้ความสงบ เวลาเราอยู่ในวัด จิตใจของเราจะไม่ฟุ้งซ่าน การเข้าวัดเป็นสิ่งที่ผมทำประจำเมื่อมีจิตใจที่ว้าวุ่น คนไทยอย่างเรามีพระพุทธศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของชีวิต ไปจนถึงจุดจบของชีวิต เราก็หนีไม่พ้นวัด ผมใช้เวลาที่มีอยู่เดินชมความสวยงามณสถานที่แห่งนี้ จนไม่ได้คำนึงถึงเวลาว่าเราอยู่มากี่ชั่วโมงแล้ว และนี่คือความสุขที่ผมต้องการมากที่สุดเหนือสิ่งอื่นใด
ไหนทำไง ทำงี้เดี๋ยวเหนียว
ตลกได้ปะ